ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศเลย วีซ่าจะผ่านไหม ครับต่อให้ไม่เคยไปต่างประเทศเลย ก็สามารถวีซ่าผ่านได้ นี่ออฟก็ระบุถึงวีซ่าประเทศฝรั่งจะเป็นส่วนใหญ่ เชงเก้น อเมริกา ออสเตรเลีย อังกฤษ อะไรพวกนี้ คือเขาไม่ใช่เอาเรื่องของการแบบว่าเคยไปต่างประเทศหรือเปล่าเนี่ยมาเป็นตัวหลัก อ่ายกเว้นอเมริกานะ เออออฟจะย้ำในวิดีโออื่น ก็คือเขาจะดูว่าเรามีประวัติเป็นนักท่องเที่ยวมาก่อนบ้างหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีเลยเนี่ย อันนี้ก็โอกาสผ่านน้อยละ แต่ประเทศอื่นนอกเหนือจากอเมริกาครับเขาดูเอกสารเป็นหลัก อ่า การที่เคยไปประเทศต่างๆมาก่อน หรือแม้กระทั่งประเทศใกล้เคียง ประเทศเพื่อนบ้าน มาเลลาวเวียดนาม หรือไปถึงญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ย ก็มีส่วนช่วยเสริมบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ปัจจัยหลัก คือมันเป็นตัวเสริมให้เขาตัดสินใจง่ายขึ้น อ่า อย่างสมมติว่าเป็นสถานทูตนะ เอ่อ เอาพาสปอร์ตมาเปิดดูปุ๊บ อ่า ขาวสะอาดไม่เคยเลย เอ่อ โอเค โอเค เราไม่ได้มองคนจากแค่การไปเที่ยว อ่า แต่เกิดเปิดแล้ว โอ้โห เต็มไปหมดเลยเนี่ย ตาปั๊ม หรือสติกเกอร์วีซ่า อ่า โอเคแล้ว เราเปิดใจกับคุณ อ่า ครับ แต่สมมติกรณีไม่เคยเลย ไม่มีเลย อ่า ไม่มีตาปั๊มอะไรเลย ครับ ก็ ก็ต้องไปดูเอกสาร อ่า เอกสารสำคัญอย่างแรกสุดเลยนะ เพราะว่ามีผลมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอกสารเรื่องการเงิน อ่า ถ้าเกิดเรามีเงินเพียงพอ เป็นเงินธรรมชาติ ไม่ใช่ระดมฝากเข้ามาเยอะแยะ จุดประสงค์เพื่อให้ดูมีเงินเยอะ เพื่อหลอกสถานทูตหรืออะไรอย่างนี้นะ อ่า ถ้าเป็นเงินธรรมชาตินะ อันนี้โอเคอยู่แล้ว ทำให้วีซ่ามีโอกาสผ่านมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ ฉะนั้นก็เลยแนะนำถ้าใครออกเงินเองเนี่ย เดินบัญชีมาก่อนล่วงหน้า อย่างน้อย สาม เดือนครับ ให้เงินค่อยๆเพิ่มแบบเป็นธรรมชาติ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าอีกแบบหนึ่งคือไม่มีเงินเลย แล้วก็เลยไปไม่ได้งั้นเหรอ ต่างประเทศก็ไม่เคยครับ ก็อันนั้นต้องเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนละ ก็คือต้องมีผู้เชิญ หรือไม่ก็ต้องมีสปอนเซอร์ แล้วก็มีการแสดงความสัมพันธ์ด้วยว่าทำไมรู้จักกับสปอนเซอร์คนนี้จริงๆ เขาก็จะไปดูการเงินของสปอนเซอร์ ครับ ฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยก็อ่ะถ้าออกเองก็ดูเงินตัวเองของผู้ยื่น แต่ถ้าเกิดออกมีคนออกให้ก็ดูเงินสปอนเซอร์ แต่ต้องมีหลักฐานความสัมพันธ์ครับ แล้วก็เรื่องงานรองลงมาครับ มีงานน่าเชื่อถือไหม หลักฐานงานครบหรือเปล่า ใบรับรองงาน หลักฐานธุรกิจ หรืออาชีพอิสระ หลักฐานเรื่องงานเยอะมากพอให้เขาเชื่อได้ไหมว่าทำงานนั้นจริงครับ แต่เกิดใครบอกไม่ได้ทำงาน หรือทำงานแบบเงินเดือนน้อยก็ไม่ได้งั้นหรือ ก็ไม่ถึงขั้นนั้นก็ต้องเป็นเยี่ยมเยียนอีกตามเคยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีหลักฐานความสัมพันธ์กับผู้เชิญแน่นหนา เขาก็จะไปดูของผู้เชิญเป็นหลัก ผู้ยื่นอาจจะไม่ได้ทำงานเลยก็ได้อ่าครับ ขึ้นอยู่ว่ามีคนค้ำประกันหรือเปล่านั่นแหละ และสุดท้ายความผูกมัดกับประเทศไทย มีอะไรผูกมัดให้เราต้องกลับมาบ้างไหม ส่งให้มากที่สุดนะครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมดูที่ใต้วิดีโอ